สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้กลับมาพบอีกแน กับแนมอีกแล้วนะคะ ในช่อง ซีแนมสองสี่ห้าเนาะ วันนี้จะเป็น random นะคะ กลับมาในหัวข้อที่ว่า เขารู้สึกยังไงกับคุณนะคะ ในตอนนี้ เขารู้สึกยังไงกับคุณ อ่ะ เรามาดูกันนะคะว่าเขารู้สึกยังไงกับคุณ นึกถึงหน้าเขานะ เขารู้สึกยังไงกับคุณบ้างในเวลานี้ อืม แปดใบนะคะ เราจะมาเปิดพร้อมๆกันนะ เขารู้สึกยังไงกับคุณบ้าง ในเวลานี้เนาะ อ่ะ โอเค ตอนนี้นะคะที่เขารู้สึกกับคุณก็คือเขารู้สึกว่า เฮ้ย เราสองคนเนี่ย มันเหมือน มันดูเหมือนว่าจะ จะความสัมพันธ์เนี่ยมันเหมือนจะหยุดแล้วหรือเปล่า หรือเหมือนเขารู้สึกว่าคุณจะไปมีคนใหม่แล้วหรือเปล่า เหมือนเขากลัวอย่างนั้นน่ะ เออ เขากลัวว่าคุณจะไปมีคนใหม่ กลัวว่าคุณจะทิ้งเขา กลัวว่าคุณแบบ เฮ้ย พอแล้ว ฉันพอ ฉันไม่เอาแหละ กับเขาอะ อืม สิ่งที่เขารู้สึกเนาะ เขาอยากที่จะกลับเข้ามาเนี่ย อยากจะขอโอกาสคุณอีกครั้ง อะไรคุณอีกครั้งเนาะ อยากกลับมาทำให้คุณเชื่อใจอีกครั้ง อะไรอย่างเงี้ยค่ะ อืม เป็นอารมณ์แบบว่าอยากให้คุณรู้ว่า เฮ้ย เขาอะรักคุณนะ เขารู้สึกดีกับคุณนะ แอบมีการแบบว่าไปขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์ด้วยนะ อาจจะมีการไปมูเนาะ เออ แล้วตัวเขาเองอะ เขามองว่าคุณเองอะรู้สึกว่าเหมือนแบบ คือคุณ คุณไม่รับฟังในสิ่งที่เขาพูดอะ เขาเหมือนเขารู้สึกว่าเขาทำดีให้กับคุณเยอะนะ เขารักคุณนะ เขา เขาทำนู่นทำนี่ทำนั่นให้คุณ แต่เหมือนคุณรู้สึกว่า เขาอะไม่รักคุณ เขาไม่แคร์คุณ เหมือนอะไรประมาณนี้ นึกออกเปล่า คือเขามองว่าเขาทำอะไรให้คุณเยอะ รู้สึกเยอะกับคุณมาก อะไรอย่างเงี้ย ทำดีกับคุณเยอะ แต่คุณกลับมองว่าเขาไม่ได้รักคุณ เขาไม่ได้ทำอะไรให้คุณ อะไรประมาณเนี้ย เออ ต่างคนต่างคิดกันไปคนละแบบเนาะ เออ ไม่รู้ทำไมถึงคิดแบบนั้นเหมือนกัน อะไรเงี้ย ทั้ง แต่เขาก็มองว่า เออ เขา จะสามารถผ่านอุปสรรคปัญหาเหล่าเนี้ยไปได้แหละ ในความสัมพันธ์เนี้ย อืม เพราะเขามองว่ายังไงอะ ความรักที่เขามีให้กับคุณน่ะ หรือความรักที่คุณมีให้กับเขาอะ เออ มันก็ยังเยอะมากมายอยู่จนสามารถผ่านอุปสรรคกันมาได้เหมือนทุกครั้ง หรือคุณกับเขาอาจจะเคยปัญหา เกิดปัญหาแบบนี้เกิดขึ้นมาแล้ว อะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วตอนเนี้ยพอมันเกิดขึ้นมาอีกรอบ เขาก็เลยมองว่า เออ เดี๋ยวมันก็ผ่านไปนะ อืม น้องเขามองว่าเดี๋ยวเขาอะมีวิธีการจัดการกับคุณน่ะ เขา เขารู้สึกอย่างนั้น เออ ไม่รู้ทำไมนะ แค่เขา เดี๋ยวเขามาทำดี มาเอาใจใส่ มานู่นนี่นั่นกับคุณ อะไรกับคุณ เดี๋ยวคุณก็หายโกรธแล้ว เขามองแบบเนี้ย ไม่รู้คุณแบบใจอ่อนกับเขาหรือเปล่านะ อะไรหรือเปล่านะ เออ เขามองว่าแบบคุณน่ะคงต้องการให้เขาให้เวลากับคุณ คุณต้องการอยากให้เขาอะทำอะไรให้กับคุณ อะไรอย่างเงี้ย สิ่งที่คุณโกรธเขาหรือไม่พอใจเขาเนาะ อะไรอย่างงี้ อืม แล้วเขาก็มองว่าเหมือนคุณน่ะไม่ค่อยไว้ใจเขา เออ กลัวว่าแบบ เฮ้ย เขาจะมาทำอะไรให้คุณน่ะเสียใจอีกหรือเปล่า อะไรหรือเปล่า อะไรอย่างเงี้ย คุณเหมือนเรียกร้องสิ่งที่คุณควรจะได้ให้กับตัวเอง อะไรเงี้ย เรียกร้องความยุติธรรมให้กับตัวเอง อืม จริง ๆ แล้วเขาก็อยากแบบขอโทษคุณนะในสิ่งที่เขาเคยทำผิด เคยทำไม่ดีกับคุณเนาะ ที่เขาเคยดูแลคุณไม่ดี ที่เขาอาจจะแบบ เฮ้ย มัวแต่ไปคิดถึงตัวเอง หรือว่าไม่ได้สนใจคุณเนาะ ไปทำนู่นทำนี่ทำนั่น อะไรประมาณเนี้ย อืม เขาเองเขาก็อยากจะขอโทษในสิ่งเหล่านั้นด้วยนะ อืม ตอนเนี้ยเขาเองเขาก็รู้สึกหงุดหงิดนะกับสถานการณ์ที่เป็นอยู่ เพราะเขามองว่า เฮ้ย จริง ๆ เขาอะอยากไปต่อในความสัมพันธ์นี้นะ แล้วเขาก็มองว่า เฮ้ย คุณน่ะเป็นคนที่มีค่านะ ความสัมพันธ์เนี้ยมีค่าที่เขาอยากจะไปต่อ ที่จะ ที่อยากจะดูแลรักษาไว้ แต่มันดันมาสะดุด อะไรอย่างเงี้ย มีปัญหากันจากการทะเลาะกัน หรืออะไรกันก็แล้วแต่ อะไรเงี้ย เขาก็ เขาก็ไม่ค่อยโอเคกับจุดนี้สักเท่าไรนะ หงุดหงิดฉุนเฉียวอยู่เหมือนกันนะ อืม อะ แล้วยังไงอีก ตอนนี้เขารู้สึกยังไงกับคุณบ้าง? โอ้โฮ เศร้า เศร้าแล้วก็ ดีป เลยนะ ดูสิ เป็นอะไรที่แบบ ดูอะเศร้าเลย เออ แบบเครียด เครียดเลยในสิ่งที่มีปัญหากันอยู่ตอนนี้นะ คุณกับเขาอะ เออ เขาเครียด เครียดหนักเลยทีเดียว เขาก็มองว่ามันจะเป็นไปได้ไหมเนี่ย ความสัมพันธ์เนี้ยจะไปต่อกันได้ไหม อะไรกันได้ไหมเนาะ อืม เขามองอย่างงี้เนาะว่า เฮ้ย มันจะไปต่อกันได้ไหม ถ้ามันเป็นแบบนี้ แต่เขาก็มองว่า อันเนี้ยเป็นบทเรียนยิ่งใหญ่เลยนะ ความรักครั้งนี้ที่เข้ามาทำให้เขาได้เรียนรู้เนาะ เออ เรียนรู้อะไรหลาย ๆ อย่าง หรือคุณเองก็อาจจะเข้ามาสอนอะไรหลาย ๆ อย่างให้กับในชีวิตของเขา รวมถึงอุปสรรคปัญหาครั้งนี้ด้วย ที่เจอกันอยู่ตอนนี้ แต่เขาก็รู้สึกว่า เขาก็ยังอยากเข้าหาคุณนะ ยังอยากดูแลคุณ เพราะคุณอาจจะเคยดูแลเขามาก่อน อะไรมาก่อนเนาะ อืม เขาก็ยังอยากที่จะดูแลคุณนะ แต่อาจจะค่อยเป็นค่อย ๆ ไปนะ อยากมาดูแลเนาะ มาทำเนียน ๆ อะไรอย่างเงี้ย เข้าหาคุณ เขามองว่าเหมือนตัวเขาเองอะ การที่เขาแสดงออกกับคุณ เขาอาจจะแสดงออกเหมือนไม่แคร์ แสดงออกเหมือนไม่ได้ อือ อะไรกับคุณเนาะ เพราะว่าเหมือนเขาพยายามหนีจากความรู้สึกของตัวเอง ก็ไม่รู้ทำไมเขาถึงทำแบบนั้นก็ไม่รู้ อืม อะ แล้วยังไงอีก อา แต่เขารู้สึกว่าเราสามารถคุยกันทางจิตได้นะ คุณกับเขาเนี่ยทะเลาะกันทางจิตด้วยเปล่าเนี่ย ส่งกระแสจิตหากันด้วยเปล่าเนี่ย ทะเลาะ ทะเลาะกัน อะไร งี้ ทะเลาะ แอบทะเลาะกันทางจิตเปล่าเนี่ย เออ เนาะ อืม เนี่ย แต่ว่าเขาอะจะติดต่อมาเร็ว ๆ นี้นะ เออ จะมีการทักมา จะมีการคุยกับคุณ อะไรกับคุณแหละ อืม จะมีการทักมาเร็ว ๆ นี้ เขามองว่า แต่ตัวเขาเองก็ไม่สามารถไปไหนได้จากคุณหรอก เขามองว่าเขาก็ติดอยู่ตรงเนี้ยกับคุณเหมือนกันนะ อืม เอาคุณออกจากหัวไม่ได้เนาะ ต้องการมีคุณอยู่ในชีวิตของเขา อะไรของเขา มองว่าถึงแม้มันจะมีอุปสรรคเข้ามาบ้าง เขาก็ ยังอยากที่จะอยู่ตรงนี้ ไม่ได้อยากที่จะไปไหนนะ อืม อะ แล้วยังไงอีก ความรู้สึกที่เขามีต่อคุณเป็นยังไงอีก เราจะมาดูกันจุก ๆ เลยนะ แบบเจาะลึกกันเลยเนาะ เออ เขารู้สึกไงกับคุณอีก โอ้โฮ เขารู้สึกว่ากำลังจะโดนใครแย่งคุณไปหรือเปล่าเนี่ย เออ เหมือนกะ เหมือนกำลังจะโดนคนอื่นแย่งคุณไปหรือเปล่าเนี่ย เขากำลังคิดเนาะ อืม อืม แต่เขาก็มองว่า คุณน่ะเป็น คนที่มาสอนในเรื่องความรักเขาหลาย ๆ เรื่องหลาย ๆ อย่างเลยนะในตอนเนี้ย เออ คุณเป็นคนที่เข้ามาสอนเขาเนาะ อืม อืม เขาอยากเริ่มต้นใหม่กับคุณน่ะ อยากเริ่มต้นใหม่กันอีกครั้งได้ไหม อะไรได้ไหม เออ เขายังคงไม่ได้คิดที่จะอยากจะไปจากคุณเนาะ หรืออยากจะจบ อยากไปต่อนะเนี่ย เนี่ย เขาอยาก โอ้โฮ ดูสิอยากจูงมือ อยากแบบ Marriage อยากกลับมารักกันกับคุณเหมือนเดิม อะไรกับคุณเหมือนเดิม หรืออยากมี commitment กับคุณด้วยนะ อืม อา แล้วยังไง อา แต่ว่าตอนนี้มันพังไง เขารู้สึกว่าสิ่งที่เขาคาดหวังไว้มันพังหมดเลยนะตอนเนี้ย แสดงว่าอาจจะทะเลาะกันแรงด้วยหรือเปล่าไม่แน่ใจนะ อืม แต่เขาก็มองว่าเขาอะสามารถที่จะไขกุญแจเข้ามาสู่ใจคุณได้อีกครั้งหนึ่งแหละ เออ มั่นใจมากนะคนคนเนี้ย ไม่ว่าจะเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายก็แล้วแต่ มั่นใจมากว่าเขาจะสามารถเอาชนะใจคุณได้อีกครั้งหนึ่ง อืม เขามองว่าตัวคุณน่ะดูสวย ดูหล่อ ดูดีมากนะ แล้วก็มีคุณค่ามากนะ ในสายตาของเขาอะ จริง ๆ แล้วอะ อืม แล้วเขาก็รู้สึกว่าเขาไม่ได้ยอมแพ้ในความสัมพันธ์นี้ค่ะ เขายังคงมีความรู้สึกอยากจะไปต่อ อยากจะทำอะไร อยากจะลงทุนลงแรงเข้ามาในความสัมพันธ์นี้เนาะ ดูสิ เออ ไม่ ไม่ได้มีท่าทางแบบ สลดหรืออยากไปต่อ เอ๊ย หรือว่าอยากพอแค่นี้หรืออะไรเลยนะ เออ อยากไปต่ออะ อยากไปต่อกับคุณ อะ แล้วเรามาดูสิว่าไพ่ Romance Angel อยากจะแนะนำอะไรคุณ ในความสัมพันธ์นี้ ว้าว Romantic Feeling มันจะมีโอกาสได้มีการแสดงความรัก ความโรแมนติก ความใส่ใจกันนะคะ อืม เนาะ หลังจากนี้นะ แสดงว่าเดี๋ยวต้องได้กลับมาคืนดีกันแน่เลยเนี่ยเนี่ย เพราะว่าสอง คนสองคนยังมีแรงดึงดูดต่อกันสูงนะ อยู่ใกล้กันไม่ได้เลยหรือเปล่า Attraction แรงดึงดูดที่มีต่อกันสูงมาก อืม แล้วเขาก็บอกว่าให้เปิดใจคุยกันเยอะๆนะ เรียนรู้ซึ่งกันและกันเยอะๆนะ คุณสองคนอาจจะมีความแตกต่างกันเยอะ หรือคิดกันไปคนละทางอย่างที่บอกว่า เขารู้สึกว่าเขาดูแลเขาใส่ใจคุณเยอะนะ แต่คุณรู้สึกว่าไม่เลย เธอใส่ใจฉันน้อย อะไรอย่างเงี้ย เออ แต่เขาบอกว่าความรักครั้งเนี้ยมันก็เป็นความรักดีๆครั้งหนึ่งนะ ถ้าคุณรู้สึกว่ามันไม่โอเคหรอกความรักครั้งเนี้ย แต่จริงๆเป็นอะไรที่ดีอยู่นะคะ เออ ไม่ได้แย่นะ ไม่ได้แย่ อะ Retreat เนี่ยมันจะได้กลับมาอยู่ด้วยกันแน่นอน มีช่วงเวลาได้กลับมาได้อยู่ด้วยกันสองคน สองต่อสอง เนาะ อืม ว้าว เพราะว่าคุณสองคนเป็นเนื้อคู่กันคนหนึ่งนะคะ มันก็เลยยังตัดกันไม่ขาดเนาะ Soulmate ก็มานะ อืม แล้วไงอีก อา แต่ว่ามันก็อาจจะมีบาง ช แล้วก็มันก็ยังคงมีแบบการที่ยังอยากที่จะลงทุนลงแรงไปต่อในความสัมพันธ์นี้อยู่ เออ ไม่ได้อยากที่จะพอแค่เนี้ยนึกออกไหม อืม ต่างคนอยากแบบยังอยากไปต่อนะ ไม่อยากที่จะให้มันจบอยู่แค่นี้ อะไรอย่างเงี้ย อะ แล้วเรามาดูไพ่ข้อความกันนะ ไพ่ข้อความที่เขาอยากบอกคุณ ตอนนี้เขาอยากบอกอะไรกับคุณ ใบแรก I won't tell you the truth เขาบอกเขาไม่ได้พูดความจริงกับคุณนะ อืม ไม่รู้ว่าเขาปกปิดความรู้สึกหรืออะไรในใจที่มีไว้กับคุณเนาะในตอนนี้ อะ แล้วยังไงอีก เขาบอกว่า I'm in love with you โอ้โฮ เขาบอกเขา in love กับคุณนะคะตอนเนี้ย รู้สึกดีๆกับคุณอะไรกับคุณนะ อืม You are the only one and only เนาะเห็นเปล่าเขาบอกบอกแล้วว่าเขาอะจริงจังนะถึงขั้นแบบเฮ้ยอยากแต่งงานอยากที่จะแบบ commitment กับคุณเลยนะขนาดไพ่ข้อความก็ยังขึ้นนะว่าคุณน่ะเป็นคนเดียวที่เขาต้องการเนาะอืม แล้วก็เขาบอกว่า I wanna be with you โอ้โฮคือข้อความจะหวานอะไรขนาดนี้เนี่ยคลิปเนี้ยโคตรหวานเลยอะเขาบอกว่าเขาต้องการที่จะอยู่กับคุณอื้อฮือหวานสุดๆตายแล้วอิจฉาแล้วนะเนี่ย <chuckles> I can't tell you I love you เขาบอกเขาไม่สามารถบอกคุณได้ว่าเขารักคุณเออนี่ไง I can't tell you the truth น่าจะเป็นอันนี้หรือเปล่าเขาไม่ยอมบอกว่ารักคุณหรือเปล่าไม่รู้ทำไมนะแต่คนคนเนี้ยถ้าคุณไปถามว่ารักเขาว่าคุณรักเขาไหมเขาอาจจะไม่บอกก็ได้นะเขาอาจจะบอกไม่รักหรืออะไรงี้ก็ได้เนาะอา You in every song I listen to หมายถึงว่าคุณน่ะอยู่ในทุกเพลงที่เขาฟังเนาะฟังเพลงอะไรก็คิดถึงคุณฟังเพลงอะไรก็นึกถึงคุณอะไรอย่างเงี้ย I love your smile เขาบอกว่าเขาชอบรอยยิ้มของคุณมากๆเลยทีเดียวแสดงว่าคุณต้องเป็นคนยิ้มสวยยิ้มน่ารักเนาะหรือเวลาอารมณ์ดีก็จะมีความสุขอะ Tell me the truth จริงๆเขาก็อยากรู้เหมือนกันนะว่าคุณรู้สึกยังไงกับเขากันแน่จริงๆอืม I see you everywhere เขาบอกว่าเขาอะเห็นคุณในทุกที่ที่เขาไปเลยนะแบบไปไหนก็จะนึกถึงคุณเห็นสิ่งนั้นก็นึกถึงคุณเห็นสิ่งนี้ก็คิดถึงคุณเนาะอะไรอย่างเงี้ยเออเขาเลยบอกว่าเขาอะเหมือนเห็นคุณในทุกที่เลยอะเออคลั่งรักไม่คลั่งรักก็คือแบบไพ่ข้อความหวานมากแถมยังแบบนะอืมเห็นคุณในทุกที่ที่เขาไปด้วยอะก็ยังไงก็ขอให้สุขสมหวังกันทุกคนนะคะ ขอบคุณนะคะสำหรับการรับชมรับฟังชอบกดไลค์กด Subscribe เป็นเพื่อนกันใน channel นี้แล้วพบกันคลิปหน้านะคะ บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ